มาจานแต่ลงครับพี่ ไปเดี๋ยวเขาย่างไปเบิ้ง ฟังพุ่น มาสายชน พุ่นนะครับทีมงาน สองคนเขากำลัง มุ่งมั่นในการใส่ปลาไหล ต้องเอาให้ได้ประมาณจัก 30% เพราะว่าเขาใส่ไปเกือบเป็นร้อย นะครับลองร้อยขาวๆแม่น้องเขาเบิดนี่
กดกว้างด้วยวะ
หมูย่างกวาง นี่นะครับ 30% นี่แม่น้องเขาเบิดนี่ มันติดหรอดิ นึบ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 
ติดแล้วท่านน่ะ
นึบนึบแล้วบ่เนี่ย บ่
โอ้หลุด
หลุดหลุด
มันกำลังกินนะมันไปกวนมันนะชน
นึกว่าอะไร
<laughs>
มันกำลังจะกินนะ
กำลังกินดิ
กำลังกินไปดึงมาทำไม
เอา ทำไมนี่กำลังนึบนึบอยู่เมื่อกี้นี่ มาใส่ไปแค่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ตอนนี้มาอยู่นี่นะครับ ไปยังทั้งหมด กำลังนึบนึบ ไปเดินเละลงลุยลงไป นี่ครับเมนูเขาบนนี่ซุปนี่ ว่า น้องบอกไง อ๋อ
มันจะรูสวยๆทั้งนั้นเลย
ก็รู้สวยจริง
รูเยอะเลยชนแถวนี้วะ นะ
กำลังเละดีช่วงนี้ ไปขึ้นไปรอฟังเหนียว ยังไงรูนึงใครจกไว้นี่
นี่ก็ขอโทษ
เจ้าเขาเจ้าด้วยเขาเจ้าจกไว้ ไหนไหนไหน นี่นี่นี่
รูเก่าเขาเนี่ยเขามีรอยจุกอยู่นี่
นี่ว่าใส่เต็มหัว มันหัวแต่
บ่มีรอยเท้าไม่ใช่ ชนมีใส่ถึงไหนนะชน
มาครับ หลังจากเขารอคอยไปรับเกือบ40 นาที ตัวแรกเขาเข้ามาแล้วรุ่น
หลุดวะหลุด
ใหญ่ขนาดไหน
หลุด
รุ่นดิ ฮะเมื่อกี้เขายางมาแต่พูดนะครับเขาจะว่า ได้แล้วฉันว่ารุดปะ เนาะรุ่นมึง นี่นะครับตัวแรกของเขาจกเข้าไป รุ่นมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับดังตึบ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 40 นาทีผ่านไปนะครับได้ตัวแรกในค่ำคืนนี้ นะ ตึงๆมือตัวใหญ่เติบเลย แม่มโอ้ได้แล้วบ่เนี่ย นี่ครับตัวกำลังงามปลาไหล นี่ ตัวกำลังงามนี่ได้แล้วนี่ตัวแรกนี่ สุดยอด ผัดเผ็ดมือแรง ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
บ่ได้
ได้ปะ เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน หนึ่งตัวผ่านไป
ตัวนี้เติบ
ตัวนี้เติบอยู่นี่ ฮะบัดนี้ให้ปลดอยู่พุ่น ตัวสองตัวสอง
ตัวน้องนี่บ่นี่
ว่าตัวนี้ก็ได้ท่านว่า เอานี่ก็ได้นี่
อยู่บ่นี่
อยู่ปะ ได้ตัวหนึ่งนะครับผ่านไปหนึ่งตัวแล้วเขาได้ตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ย ล้อตัวที่สองกำลังรุ่น ติดแท้ผมว่า นี่ตัวที่สอง ทั้งนั้น ตัวที่ว่างามเติบ อะไร นะโอ้ย นี่
โอ้ยบ่อยู่วะ
โอ้บอยู่รุดตัวนี้รุด จะได้ ตัวนี้รุดใจ นะ ตัวนี้บอยู่รุด แล้วรุดตัวต่อไป
สำคัญมันไม่มีตัว
นี่คือน้ำส้มสายชูนะครับมันได้กินเลยครับ พูดน้อย
เพราะว่ามันได้เหม็นกินขี้
เขาที่ออก
มันเลยมาเจ้าหน้าที่
ไปยาม
ซุ่มใส่บ้านหลังๆ
ครับ
มันจะซุ่มยาง
บรรยากาศ
มันว่าเหม็นอิหยังนะ
มื้อนี้เขาก็สิตั้งแคมป์
แกล้งมา
นอนนี่บ่
ซุ่มเจ้าหน้าที่มาตรวจของครัวเขา
เหม็นดิ
ตัวของครัว มื้อนี้จ้ะ
สองคนแต่งตัวมาเต็มสูทเลย
เหม็นขี้มันเหม็นขี้ปลา
ถือกล้องถ่ายวิดีโอครับถ่ายรูปครับ
เกี่ยวมันเหม็นขี้ปลาคนผ่านไปน่ะมันเลยตุ้มมาบอก
ยาก
ตำราหากินยากนะครับหมองนี้คือ ชีวิตนอกตำราหาอยู่หากินใน การที่
โอ้ใส่บูทยากๆด้วย
อยู่ต่างแดนนะครับ
ใส่ถุงเท้า
เอาเป็นอัน
ดูไกลๆมาพ่อหมู่พ่อพวกนะครับ
ใต้อัน
ต่างคนต่างจังหวัดมาพ้อกันแต่ว่าสายสัมพันธ์คนอีสานกับเฮาคือเก่านะครับยังแน่นแฟ้น คือเก่า ก็ยัง ชวนกันมาหาอยู่หากินหาปลานะครับ
รถจอดเยอะอย่างนี้นะ
เราจอดสามที่ขั้น
ตอนแรกมาใส่ทางพุ่นแล้ววันนี้ลองมาเบิ่งทางนี้เบิ่งกันเนาะ ว่าได้มาโดนลายมันป้านอย่างลงครับ
ถ้าผมมันกินดีอยู่ดิ
อยู่เด้
ฮะนั่นบอก
หูบึ้ง
มึงเบิ่ง
มันอยู่คนหนึ่ง
ไม่ได้มาจอย ฮะไม่ได้มาจี้ห้วยเนี่ย
คืออะไร
เรื่องดินแตกเสือมันไหล
ถ้าผมกำลังแตกเสือเว้ย หน้ามันเห็น
ไป นี่ก็เป็นเวลา ค่อนข้างสี ค่ำแล้วครับ 6:30แล้ว เมื่อกี้เขาได้ไปอีกตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวทายพอท่านเมื่อกี้นี่ ได้ทั้งเบิด2ตัวแล้ว ปุ่นนะครับทีมงานเนาะจะพูดเดี๋ยวยังพายางไป ยามฟังกันกัด โอ้ ไป ติดตาม เสียงก็จุดพูดตึมๆ บ้านเขามีงาน
เดี๋ยวท่านแล้วเนี่ย
ตัวเดียว เป็นไง มา เงียบกิ๊บ สถานการณ์เป็นยังไง
มันโอ้เชือกบิดเลยว่ะ
เชือกบิดเลย
มันหมุนหมุนหมุนออกมา
ผิดปะ
นี่บ่
ได้2ตัวแล้วครับ
ถึงนู่นแล้ว
น้ำหมดยัง
ยามหมดแล้ว
นี่ยามเหรอ
ไหน ยัง
ไปเดี๋ยว กำลังลงไปยำ
ย้อนละต้องมาดอก
มองเดินก่อน
ย้อนละ
ย่านผีหลอก
ผีหลอกบ่
ระวังเด้อ เบิ่งอาจารย์เล็กเขา สิได้วะ
มันรุดมันรุด
มันรุดออกดิ ยังไง
มันรุดมันรุด
รุด บ่ได้จ้อย มันกินอยู่แต่ว่า
กินมันพันเชือกจน
แต่บ่อยู่นะครับหลุดออกหลุด เนี่ยเข้าไปไหม นะครับอยู่บ่อยู่บ่อยู่ อุ้ยจานต้ม ย่ามหมดแล้วนุ่นน่ะ ไปสองตัว ไป เดี๋ยวเขาย่างขึ้นไป ด้านบนนะครับขึ้นไปของเก่าเขา แล้วก็อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาดิ กสิยามไม่เราเขากสิ ทำการ ยามไปเรื่อยๆต่อไป จนกว่าแสงตะเวนสิเบิดเพราะว่ารีบๆเต็มที่แล้วตอนนี้ เนี่ยตัวที่สาม นะครับตัวที่สามของเรา ทั้งหมด3ตัว นี่จะตัวงามๆเติบอยู่นะครับ เดี๋ยว แก้วกัน
กินบ่เลิกติด
กินบ่เลิก เดี๋ยวอย่างบ่ เป็นไง บัดนี้นะ3ตัวแล้วครับมื้อนี้ ครับนี่กะติ ยิ้ม เจียเฟี้ยวละ เอากะติใส่ไว้อีกรอบนึง แล้วกะติยามรอบนึง เนาะใส่อีก นะครับใส่ไว้อีกรอบนึง ไม้ไว้บนเก้า เมื่อกี้เขาพยายามอยู่ตรงนู้นนะครับบ่ได้โอ้ บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นหัวไฟหนีกัน เอาบัดนี้ ไม้ไว้ ครับนี่ก็ยั่วแล้วครับ ไป นั่งขาเขา
ใช่ไหม
ไป นะ ถือว่า ตึบตึบบ่ บ่ตึบตึบ บ่ตึบตึบกันวะ ไป ตึบตึบบ่ เขาได้ทั้งหมด3ตัวแล้วครับ อาหารเขาคือจะเป็น ผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้ ค่ำคืนนี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล เขาอาจจะผัดอยู่ตรงนี้หรืออาจจะไปผัดอยู่ บ้านก็ได้ แต่ว่าอยู่นี่เขาท่านได้ตั้งแคมป์นะครับหาฟืนหาไฟก่อน ไป ทีมงานเขาอยู่บนมืดแล้ว
เออนะ ใจไม่สายหน่อย
ขอท่าปะ สัมผัสอาจารย์แจเป็นจังไดอาจารย์แจมื้อนี้ อาการเป็นจังไดยุงหลายบ่
โอ้ยยุ่งเริ่มมาแล้วครับยุ่ง
ยุงเริ่มมาแล้วอาจารย์ว่าอาจารย์ต้อมเป็นจังไดมื้อนี้ อาการเต็มร้อยบ่
บ่เต็มร้อย
แล้วบ่เต็มร้อยนะครับ สาเหตุมันจะมาจากน้ำสวมใส่ชุดนี่แหละ
บุญเบิ้ง ยุ่ง
บ่ค่อยเต็มร้อยแต่ว่ายุงก็เริ่มมาแต่ว่า หาปักหลักตั้งฐานอยู่ตรงไหนดี
เล็ก มาเลยนะ
ยังแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่พุ่น เสียงยังเลย
หักไม้มันสิมาก่อไฟ
หักไม้ บ่ไฟปะทุมา ปัญหาตอนนี้เขากำลัง ดังไฟกับแสงไฟเขาก็จะพอจะมืดจะน้อยนะครับ แล้วก็เริ่มสิมียุงแล้ว ยุงกำลังจะมา เขาสิ ดังไฟอุด คนกับอุดยุงน้ำกันนี่แหละ นี่แหละมันต้องยานไฟ อาจารย์แต่เป็นคนควบคุมครับเป็นคนดัง ควบคุมไฟอยู่ แผนกไฟ เพราะว่าเรียนจบสร้างไฟมาก่อน ต้องคิด ควบคุมไฟอย่างเดียว นั่นเห็นว่านี่ขุนบุ๊บบุ๊บ แล้วก็รออีก เขาเจ้านะครับอาจารย์เล็กเพิ่นไป ตึกแหรอบค่ำนะครับโอ้ตึกมืดๆอยู่พุ่น กล้องเดียวบ่เห็น ตึกแหที่มาย่างปลานะครับรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าปลาไหลเขาก็ได้ มาเมื่อกี้3ตัวปลาไหล3ตัวแล้วก็ ไปยามอยู่เมื่อกี้นี่ออกไปเบิ่งอีกรอบนึง แล้วก็อาจารย์เล็กก็ไป ว่านแห เสียเอาปลามาจี้นะครับไฟก็ลุกคักลุกแน่แล้ว
มันเป็นหนาหนาวเลยจะมาฟิงไฟ
อากาศค่อนข้างสี
อากาศร้อนมาฟิง
ร้อน พอถึงกับร้อนแฮง ออกพอดีพอดีพอเดือดปานใด ไป
โอ้ยเด้อวะไอ้จิตรกรนะวะ
แดง
เดี๋ยวจิตรกร
คือแต่นี่น่ะ
ไป นะครับมื้อกี้เขา
คือว่าไปตู้เพลงวน
เดี๋ยวจิ แก้นะครับน้ำส้มสายชูจากดอกก่อน แล้วก็นั่นเป็นปลานะครับ
ตู้เพลงรถ
ปลา3ตัวที่อาจารย์เล็กเข้าไป ว่านมาเมื่อกี้นะครับ
บ่แม่นว่ามันนะครับ
มัน
ปลามันหลาย
ปลามันหลายเลย3ตัวเขาจบแค่นั้นพอ แล้วจบแค่3ตัว อาจารย์ถือกล้องได้นี่ เอา ดีเด้อ เอาตี
ปิ้งปลาสดๆเลยครับ
ปิ้งปลาสดๆ ถีไหมถ่ายไปถ่ายก่อน ถ่ายไปถ่ายไป ไปเบิ่งบรรยากาศยามคืน เห็นข่อยบ่
เห็นอยู่
นั่นละ
บ่เห็นมันเด้
นี่ครับ กะปิ้งปลาเขาปิ้งปลาแล้วก็ดี
มันเป็นหยังดอก
ทีมงานหนึ่งกำลังมาอยู่
กับเบิ้งปลา หอมกลมอร่อย
หอมหอม เฮ้ยเอาฝาไปใส่ฝาน้ำส้มดิ
โอ้ยเอียงเอียงเอียง
ฝาดิ
เอียงเอียง
มาบ่ได้ดิ
ยันได้ยันความนี่
ฝาไปไหนล่ะ
บ่ได้แง่ไปซื้อดิ
ฝา เป็นการ สุกแล้วนี่
เขาเมียดิเหมือนเพื่อนนอนนี่
สุกแล้วนี่ครับนี่ นี่